สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ละพาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พายถุงจองเจาะที่ไปยังนี่
น้ำมาพอดีพี่น้อง
เนี่ย
ถือโอกาสไปว่านแหสักก่อน
น้ำมา
แม่น้ำมาน้ำมาอีกรอบสองี
เส ยงตัวน้ำจากๆอยู่
แม่นเอาแหมา
มองเก้านี่ละมันบ่
มองเก้าแหมาสองผืนตอนนี้พ่อใหญ่ใจครับนายปอบกำลังตามหลังมา
โอ้ แม่นอีหลีพี่น้องคนน่ะน้ำเต็มให้หน้าอยู่ โอ้ เอาทีมงานมาแล้วหนึ่ง กำลังว่าจะว่าหนึ่งศพ <laughs> เว้าหยอกอาจารย์ ใจซื่อๆดอกมาแล้ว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 น้ำมาว่าสันน้ำมันเริ่มมาแล้วพี่น้อง น้ำมาอีกรอบสอง รอบแรกผ่านไปแล้ว โอ้ แต่ หมู่ก็สิว่าได้ซ้อมบ่ได้ซ้อมเมื่อคืนเพิ่นซ้อมหนักเพิ่นเลยนัดกันว่าบ่ายโมงว่าซั่นตอนนี้ท่านถึงบ่ายโมงตอนนี้ท่านถึงบ่ายโมง ตอนนี้ท่านถึงบ่ายโมงอู้คนมา อยู่ตัวนี้คือกันตัวนี้ คนมาคือกันตัวนี้ เอ้า
เอาแหพื้นไหมพ่อใหญ่ใจกันนายปอบ
โอ้นี่ตีนแหไป
แม่สั่งแหไหมเลย
ซื้อมาเมื่อเช้านี่
สั่งพ่อใหญ่พอต่อให้
โอ้พ่อพดอันทีมงานสาวน้อยเฮานี่ล่ะแม่นบ่ น้องแม่สุภาพ
นายป๊อบ
โอ
อัน้นี้ ถุง FC มา
โอ้ถุง FC มาฝากตั้งแต่อยู่อั่นศรีราชาพุ่นตอนนี้
แม่เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่ใจกันนายป๊อบ คู่นี่เดี๋ยวตัวนี้ผมรับผิดชอบ
แต่ก็ปีนขึ้นไปไว้หยังก็ไก่กระดอกกระเดียดอก แต่ว่าปีนขึ้น <laughs> โอ้น้ำมาคนกะหาวพี่น้องคนกะหาวคนกะหาวโอ้พาไปเบิ่งน้ำพาไปเบิ่งน้ำ พาไปเบิ่งน้ำพาไปเบิ่งน้ำ โอ้หม่องนี้ตัวอาจารย์ใต้รักมานี่
แต่ว่าน้ำมันได้มาแห้งดอก
น้ำกำลังมา
อันนั้นพื้นในงานละกับพ่อใหญ่ใจ
กำลังมา เอาสโลเบิ่งดูสโลเบิ่ง สโลเบิ่งสโลเบิ่งวันเอาเวลาว่างๆว่างน้อยเดียวดิพี่น้อง ว่างน้อยเดียวละก็ นี่แน่นี่แน่ <laughs> เอามาอีกแล้วรายที่สอง <laughs> มากางกบซอง <laughs> โอ้เฮ้ย
ขึ้นหน่อย
นี่ละที่ว่าสอนไว้
โอ้เนี่ยสอนแบบนี้หลานมาสอนแบบนี้ล่ะสอนวันแห่ยันป๊อบยันป๊อบว่าเป็นจังซี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดใหม่ดูเฮ็ดใหม่ดู <laughs> จงไว้จะคนแน่นะคนตีนะจงไว้จะคนแน่
กลับมาก่อน
<laughs> เออ
โอ๊ย
เบิ่งยากพี่น้องเบิ่งยากเบิ่งยากอีหลีแต่ละคนเบิ่งยาก เป็นเบิ่งยากยากแต่ละคนน่ะนั่น กันเนี้ย
เจ๊บูดเลยครับเจ๊บูด
ย่างมาแล้วเป็นคำ
ไม่อยากเว่าเพื่อนเจ๊บูดนะคะ
อันแล้วเป็นจังไดแก้บุญ
ไม่อยากเว่า
<laughs> กระเทียดมันคือกระเทียดมันคือ
อ้าวคือว่าถึก
เอาไปทางไหนเอาลืมเบิ่งลืมว่าค่ะข้าบอกกับกระเทยอยู่ทั้งพี่
ได้ลูกขึ้นมา
เอาวานเบิ่ง
น้ำมัน
น้ำมันหอกก็มาพี่น้องน้ำหอกก็มาแต่ว่าอันมันผู้ไทยกับโอ้ผู้ หวาน ผู้หวานกับมันกว่า น้ำ นี่แน่ <laughs> เออ อาจารย์บูดคือว่าสิมา อาจารย์บูดสนอกคือว่าสิมา
ในปอกมาแล้วหัน
อุ้ยตัวปุตตะมูเด้อหั่น แต่ว่าขันมาเราก็บ่ยากดอกล่ะวะอาจารย์บูดเราบ่ยาก เอาขึ้นมาให้หมู่เบิ่ง โชว์เบิ่งดูโชว์เบิ่งโชว์เบิ่ง โชว์เบิ่งได้สิได้พาไปเบิ่งพี่น้องเฮาอยู่ใต้ก้นฝาย
น้ำกำลังไหลกำลังสิรอปลา
กำลังสิเบิ่งตานี่ซะก่อน สิเบิ่งตานี่ก่อนจังสิเบิ่งพี่น้องเฮาอยู่ใต้ก้น ฝาย ใต้ก้นฝายใต้ก้นฝาย โชว์ผลงานโชว์ผลงาน
เอานี่แล้วกันนี่พูดแล้ว
โอ้บ่ทันได้มีบ่ทันได้อยู่เด้ล่ะได้ปลาไม้ ปลาไม้หนีจากอาจารย์ใต้ก่อนบ่หมานหนีกัน นี่เบิ่งพี่น้องอยู่ใต้ก้นฝายพี่น้อง ใต้ก้นตาน้ำ น้ำคือเสียงดังแฮงค่ะ โอ้ปาด น้ำมาอีหลีพี่น้อง น้ำมาอีหลีน้ำมาอีหลี โอ้น้ำมาน้ำมาจริงๆด้วย โอ้โอ้โอ้ ขอโทษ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 ขออภัย โอ้พี่น้องเขาก็มาหาตัวละพุ่นน่ะ โอ้เอ้ามีการมุดเข้าไปทางใน มีการมุดเข้าไปทางใน วิธีหาปลาเนาะวิธีหาปลา วิธีหาปลา เอ้า เพิ่นมุดเข้าไปจังใดเพิ่นมุดเข้าไปจังใด เอ้ามุดเข้าไปแล้วก็มุดออกมา <laughs> เอาจวดจาดฟาดบึ้มมึงดู <laughs> จวดจาดฟาดบึ้มเบิ่งจะนั่งจอบโดนหลาย
จับจอบไปจ้ะเนาะเฮ็ดแต่ปากเนาะ
เอา อาจารย์ใต้ก็จอขึ้นมาทั้งพี่แล้วพี่น้อง ก็จอขึ้นมาทั้งพี่แล้ว <laughs> เอ้ย
จับจอบคนอื่น
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองดูลองดูลองดู อุ้ยง่วงมาทางนี้พี่น้องเป็นตาวิน เป็นตาวินเป็นตาวินเป็นตาวิน โอ้ยืนอยู่นี่เป็นตาวินเป็นตาวิน พี่น้องเขาก็มาหากินน้ำกันพี่น้อง คน พอตำน้ำมา คนก็มาคนก็มา คนก็มามันก็เป็นตาบ้านอาจารย์ตายมันคาตุ่มอยู่ใต้ตาน้ำมันของ <laughs> มันของมันของมันของอ้าว <laughs> เออ มันคัก เราเรื่องลงน้ำอาจารย์ตายมันแห้ง มันแห้งอีหลียอมรับ เป็นจังใด เป็นจังใดเป็นจังใด เอานั่งจอบกันอยู่ <laughs> ง่ายมาทั้งพี่น้ำกันละพี่น้อง ง่ายทั้งพี่น้ำกันละง่ายมาทั้งพี่ ง่ายมาง่ายมา <laughs> แหน้อยๆคือเฮ็ดง่ายๆนึงคือเฮ็ดแต่เฮ็ดดีแท้ จัดรถ
แห้งไม่ได้เลยเห็นเป่า
<laughs> แหใหม่เด้นี่บาทแรกเด้นี่ บาทแรกเด้นี่แหใหม่ บาทแรกเอา เฮ็ดแต่แบบเก่าแต่อาจารย์ใต้ไหม
อันเก่าตัวนี้
เก่าตัวนี่
โอ้ช่วยผิวเองเล่นบ่
โอ้
ดีก็เป็นยังไง
เอาบ่เดี๋ยวค่อยบ่
เอาแต่ลูกขึ้นมาก็ได้หรอ
ปลามันท่านขึ้นปลามันท่านขึ้นมา
ว่าน้ำหมอก็ลงมาเนาะ
น้ำเขาก็ลงมา
มันท่านได้ลงไปฮอด บึงไปเดี๋ยวนี้
ปลาอยู่ในบึงก็อยู่กินน้ำไป
<laughs>
โอ้
เนี่ย แค่นั้นเก่าตัวนี้
เฮโกเฮโกเฮโก
เอ้ย เอาคือเจ็บของขึ้นหลังคาเจ็บยาขึ้นรถแล้วบัดนี้
ผมยาสีเขียว
โอ้ยปอบเสียงเลย ปอบเสียงเลย <laughs> งานนี้ปอบเสียงเลย เอ้ย
สุยันผมว่าได้ค่ะ
แมนค่ะสุจันบุบ
มันจอกอะไร
เนี่ยตะกอน
เอ้ย
ยาสีเขียว
ป่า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 
เคยมาลง
นายโอ้นายอย่างนี้พี่น้องนาย เดี๋ยวนี้กำลังสิเป็น ก็สิเป็นน้ำกันไปเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้เบิ่งยากแล้ว พูดอะ พุ่นน่ะแม่งก็พุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
รับบ่ได้รับบ่ได้พากระเทยมาลง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ปลาไปได้ปลาเมียเผา
โอ้ย อาจารย์นกตีสาวน้อยเป็นกระเทยเบิดแล้วพี่น้อง เบิ่งยากแล้ว เบิ่งยากแล้วเดี๋ยวนี้ส่งพากันบักจิบตบจิบเต็บแล้วก็เว้ากันจกจกแจ๊กแจ๊กเป็นจังใดบุ
ปลาบ่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ยืนบ่
แต่ก็เป็นตัวตนกลับขึ้นมาแล้ว
ปลาบ่ได้
พอก็อยู่คนผ้าเจ้าของ เอ้ยไปไปน้ำก้นกันไป น้ำก้นกันไปน้ำก้นกันไป
มาซิมล่างเบิ่งสิหรอก
จ้าจ้าจ้า
ล่างเบิ่งน้ำมันนี่แห้ง
แม่นกลับจะได้ไปซ้อมจะได้ไปซ้อมแล้ว
จะได้ไปซ้อม
จ้า
นะครับ
จ้า
เนี่ย
ไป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 ตามก้นเออกระเทยเถ่าสามคนพี่น้อง กระเทย กระเทยตายกระเทยป๊อบกระเทยใจ
เจ๊บุญมาท่านนี่มา
เออเจ๊บุตรเจ๊บุตรประมาณนี้มูลบาไปเจ๊บุตรนะ โอ้ย อ่ะคลิปนี้
บอกน้องหัวมวน
บอกน่วงหัวมวนพี่น้อง พอคลายเครียดคลายสมอง วันนี้จะได้เดินทางไปซ้อมกันแล้วโอ้ตาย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 ขออนุญาตบัตรคำเด้อพี่น้องเด้ออ่ะคลิปนี้เอาไว้สมีสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป
สำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ